สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องมิวมีอะไรมาแนะนำคะ
ทอ
มีทอ ตุ๊กตาทอ อ่า เป็นยังไงเรามาแกะกล่องกันดู อ่า
ทำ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 
ทำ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 ปื
นี่
ดอย่างนี
เดี๋ยว้เราจะไปดูความสามารถน้องกันว่าน้องทำอะไรได้
ทอเดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูหน้าตาชัดๆหน่อยนะ นี
อ๋อ
่ โอ้ ทรงผมสีเหลือง มาดเข้มมาก ไหน มีค้อน อ่า พร้อมด้วยชุด อ่า ทอทำอะไรได้อ่ะ
ไม่รู้
ไหนลองดูซิ ทอทำอะไรได้บ้าง โอ้ เปิดสวิตช์แล้ว
ไงตรงค้อนเขาจะมีสี
อ๋อ
เสียงเหมือนกับตัวนี้เลย
โอ้โห ทอเต้น ตุ๊กตาทอเต้นได้ ดุกดิกดุกดิก อืม อืม อ่า ทอเต้นได้แล้วทีนี้ เอา เจ้าอะไรนะ
เออเขาเรียกว่า
อะไรอ่ะ แดนฮีโร่ ตุ๊กตา
เดี๋ยวเราน้องเต้นพร้อมกัน อ๋ออ๋ออ๋อ
หันกล่องแดงให้แม่หน่อย กล่องแดง กล่องแดง หันอีก หันอีก ซูเปอร์ฮีโร่แดน อ่า
ขอดูหน่อยนะน้องมีไฟที่ตาไหมอ่ะ
มีไฟที่ตาเหมือนกัน
เขาบอกว่าตัวนี้มีไฟที่ตาแต่มันไม่มีอ่ะ
อืม อ่า เดี๋ยวมาดู อี พี ต่อไปกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ